ซีเอ็ดก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่ประเทศไทยต่อไปเนาะเออแต่ว่าปัญหาหลักคือการปรับตัว เพราะว่าสำนักพิมพ์เนี่ยโลกมันเปลี่ยนเร็วไงสำนักพิมพ์แต่ซีเอ็ดก็ปรับตัวได้ตลอดแล้วล่ะก็คงว่าจะอยู่คู่กับเราตลอดไปนะ
ซีเอ็ดนี่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด เรียนหนังสือคอมพิวเตอร์ก็มาจาก ซีเอ็ด เป็นเจ้าแรก อาจารย์ยืนภู่บัวระวัน ดรคันชิตมาลัยวงศ์เนี่ยอ่านหนังสือมาตั้งแต่ต้น จนเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ร้าน ซีเอ็ด สาขาแรกที่ Fortune Town ชั้นใต้ดินสาขาที่หนึ่งเลย เป็นสาขาที่มีหนังสือคอมพิวเตอร์เยอะมาก จุใจมาก มีความประทับใจแล้วก็นำมาซึ่งธุรกิจแรกของเราในวงการหนังสือคือทำหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ จนกระทั่งได้นำหนังสือที่ทำเนี่ยมาจำหน่ายในร้าน ซีเอ็ด ได้มีโอกาสพบกับคุณธนงโชสรยุทธ ก็คุณธนงบอก บอกว่า ซีเอ็ด มีความตั้งใจที่จะทำให้คนไทยเก่งขึ้น ผมรู้สึกประทับใจกับความคิดตัวนี้มาก แล้วผมก็ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสผมจะทำให้คนไทยเก่งขึ้นร่วมกับ ซีเอ็ด และจนวันนี้ก็ ซีเอ็ด ก็ผ่านเรื่องราวมากมายหลายอย่าง นะครับ มีทั้งดีทั้งแย่ แต่เรายังเดินหน้าต่อไป หนังสือก็ยังคงอยู่กับเราต่อไป ก็หวังว่า คนไทยเราจะอ่านหนังสือเยอะขึ้นมากขึ้น โดยเริ่มจากหนังสือที่เราชอบเนื้อหาที่เราสนุกกับมันเป็นอย่างแรกก่อน ซีเอ็ด ก็อย่างที่ผมบอกเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยให้ร่มเงา เคยให้โอกาสกับสรรพชีวิตได้เติบโตขึ้นมา เราเป็นสำนักพิมพ์เราเติบโตภายใต้ร่มเงาที่แข็งแรงของ ซีเอ็ด แม้ว่า ซีเอ็ด เป็นต้นไม้ใหญ่จะมีโอกาสเจอกับพายุที่แรงกว่าพวกเรา แต่ ซีเอ็ด ก็สามารถยืนหยัดได้ เรายังหวังว่า ซีเอ็ด จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ออกลูกออกหลาน จากต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เต็มป่า ทำให้ มันมีประโยชน์กับคนกับโลกไปตลอด ยินดีกับ ซีเอ็ด ครบรอบ ห้าสิบ ปี และตลอดไปครับผม
ซีเอ็ดก็เกิดมาก่อนแชทนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ ซีเอ็ด อยู่ต่อไปอีกร้อยร้อยปีหลายหลายร้อยปีเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ทำให้ วัยเด็กของฉันเนี่ยได้มีโลกหลาย ๆ ใบอ่านที่ ซีเอ็ด ค่ะ
ก็จริงๆ เราเติบโตมากับ ซีเอ็ด ครับ เพราะว่าเป็นร้านหนังสือที่อยู่ที่ห้างใกล้ๆบ้านผมอะไรเงี้ยครับ เด็กๆก็จะซื้อหนังสือจาก ซีเอ็ด ตลอดตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ขออวยพรให้ ซีเอ็ด ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจของทุกคนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ